เมื่อพูดถึงบ้านร้างในกรุงเทพที่มีเรื่องราวคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญเข้ามาเกี่ยวข้อง สถานที่แห่งนั้นย่อมมีความหลอนที่หนักหน่วง และเป็นที่ร่ำลือในวงการนักล่าผีค่ะ ฉันจะพาคุณไปที่ตำนานของคฤหาสน์ฆาตกรรมแห่งหนึ่ง ที่เคยเป็นข่าวดังบนหน้าหนังสือพิมพ์ ซึ่งหลายคนรู้จักกันในชื่อ บ้านเสี่ยตั้งฮั้ว หรือคฤหาสน์เก่าแก่ย่านบางซื่อครับ ตำนานคฤหาสน์ฆาตกรรมย่านบางซื่อ อดีตบ้านเสี่ยตั้งฮั้ว คฤหาสน์หลังนี้ตั้งอยู่ในย่านบางซื่อ ปัจจุบันพื้นที่และอาคารอาจมีการเปลี่ยนแปลงไปมากแล้วครับ เคยเป็นที่ดินของเจ้าของธุรกิจผู้มั่งคั่ง แต่กลายสภาพเป็นบ้านร้างที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะเหตุการณ์นองเลือดในอดีตครับ โศกนาฏกรรมคดีดัง จุดเริ่มต้นของความสยอง คดีที่สร้างชื่อเสียงให้กับบ้านหลังนี้ คือเหตุการณ์ฆาตกรรมเจ้าของคฤหาสน์ผู้เป็นเสี่ยใหญ่ เจ้าของบ้านถูกลูกชายแท้ๆ และพวกสมคบคิดกันสังหารอย่างโหดเหี้ยมภายในบริเวณบ้าน ความตายซ้ำซ้อน มีการเล่ากันว่าก่อนหน้าที่เสี่ยตั้งฮั้วจะถูกสังหาร ก็เคยมีเหตุการณ์ฆาตกรรมอื่นๆ เกิดขึ้นในบริเวณรั้วบ้านหลังนี้มาแล้วหลายครั้งทำให้สถานที่แห่งนี้มีประวัติความตายที่รุนแรงสะสมอยู่ครับ อาถรรพ์ตัวตายตัวแทนและวิญญาณผู้พิทักษ์ หลังเหตุการณ์ฆาตกรรม คฤหาสน์หลังนี้ก็ถูกทิ้งร้างทันที และเรื่องราวความหลอนก็เริ่มขึ้น วิญญาณวนเวียนในบ้าน ชาวบ้านและผู้ที่เคยผ่านไปมาเล่าว่า มักเห็นเงาร่างของผู้เสียชีวิต ปรากฏตัวตามหน้าต่างและระเบียงบ้าน โดยเฉพาะเงาของเจ้าของบ้านที่ถูกฆาตกรรม เหตุการณ์สยองขวัญซ้ำรอย เป็นที่ร่ำลือว่าหลังจากเสี่ยตั้งฮั้วเสียชีวิตไปได้เพียง2 คืน ก็มีลูกจ้างคนหนึ่งเสียชีวิตอย่างปริศนาในบริเวณเดียวกันทำให้ความเชื่อเรื่องวิญญาณที่ยังไม่สงบ และต้องการตัวตายตัวแทนเพื่อปลดปล่อยตัวเอง ทวีความน่ากลัวมากขึ้นครับ ห้องใต้ดินปริศนา มีผู้ที่เข้าไปสำรวจบ้านเคยเล่าว่า ภายในบ้านมีห้องใต้ดิน ที่เมื่อเดินลงไปแล้วจะรู้สึกเย็นยะเยือกผิดปกติทันที จนต้องรีบถอยออกมา โดยเชื่อว่าเป็นที่สถิตของดวงวิญญาณและบริวารที่ยังคงวนเวียนอยู่ครับ บ้านที่เป็นสนามล่าท้าผี คฤหาสน์แห่งนี้เคยเป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับนักล่าท้าผีที่ต้องการพิสูจน์ความเฮี้ยนของสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับคดีอาชญากรรม โดยหลายคณะยืนยันว่าได้พบเจอเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ ทั้งเสียงปริศนา กลิ่นไม่พึงประสงค์ และการปรากฏตัวของวิญญาณที่ดุร้ายครับ บ้านร้างที่มีประวัติคดีดังเช่นนี้ จึงเป็นแหล่งรวมของความหวาดกลัว เนื่องจากความหลอนไม่ได้มาจากตำนานโบราณ แต่มาจากโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจริงในยุคสมัยใกล้ตัว ที่สร้างความสะเทือนใจ และฝังรอยความแค้นเอาไว้ในตัวอาคารอย่างไม่จางหายครับ